ALLSTAR พากย์มังงะ ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ
ข้าคือกัปตัน อัศวินแห่งโจไฮ การทำตามคำสั่งของท่านลอร์ดน่ะ มันผิดตรงไหนล่ะ เป็นอัศวินที่ตรงไปตรงมาซะจริง ไม่ได้รู้สึกรับผิดชอบเลยสักนิด กับการก้มหน้าก้มตาทำตามคำสั่งของลอร์ดของตัวเอง ช่างซื่อสัตย์และอุทิศตนเสียจริง ยิ่งทำให้ข้ารู้สึกโมโหเข้าไปใหญ่ ข้าจะฆ่าเจ้าซะ เจ้านี่มันตลกดีนะ เห็นหรือไม่ว่าคนของเราเยอะกว่าแค่ไหน ยังอุตส่าห์ปากดีได้อีกนะ อะไรกัน โดบับชอน โอ้ย เอานี่ไปกิน เอื้อเอื้อ ทอมมี่ อาซาบ หน่อย ไอ้สารเลวเอ้ย อัศวินของข้า สหายร่วมรบที่เปรียบเสมือนครอบครัวของข้า ข้าจะกุดหัวเจ้าเสีย อัศวินทั้งหลายโจมตี
เฮ้ พวกอัศวินที่อยู่ด้านหลังน่ะ ถ้าอยากสู้ก็รีบบุกเข้ามาสิ พี่สาวคนนี้ไม่ได้สนุกแบบนี้มานานแล้วนะ
ฮึบ หอกทะลวง ย่อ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  ตายซะไอเด็กปากมาก แกได้บทพูดมากเกินไปแล้ว อ่าอย่านะ ฮะ ตายซะแก เอื้อ อุ้ย ตายไปซะพวกกีกี้ อยู่ใกล้ๆข้าไปก่อนอีวาน ขอรับ อีเอาไงดีพวกเรา พวกนี้มันสัตว์ประหลาดชัดๆเลย อัศวินของข้าอย่าได้หวาดกลัว หมหมอนี่มัน มันคือปีศาจไม่ผิดแน่ อี อย่ามาล้อเล่นนะ ไอเด็กเมื่อวานซืนพวกนี้ก็เป็นแค่พวกกบฏเท่านั้นแหละ แกตายซะเถอะไอ้กบฏ ตายไปซะ แกตั้งหากล่ะที่ต้องตาย เอ๊ะเอ๊ะ เออเออ เหล่าอัศวิน อีแกนะแกไอ้สารเลวจอมชั่วช้า ชั่วงั้นเหรอ แกน่ะยังมีหน้ามาพูดแบบนี้ได้อีกหรือ จับและกวาดต้อนคนบริสุทธิ์มากักขัง ในระหว่างที่พวกเจ้าดื่มกินอย่างสำราญใจโดยไม่แยแสพวกเขาแม้แต่น้อย คงเป็นวิธีสร้างความกลมเกลียวในหมู่สหายที่ดีสินะ ในฐานะอัศวิน ไม่สิ ในฐานะมนุษย์นั้น ยังถือว่าสติดีได้อยู่อีกหรือ พวกเจ้าเคยคิดบ้างไหม อี เออ อา เออเออเออ ทำไมพวกเจ้าถึงรับรู้ได้เพียงความเจ็บปวดของตัวเอง แต่ไม่เคยคิดถึงความเจ็บปวดของคนเหล่านั้นเลยล่ะ ทำไม ถึงบูชาแต่คุณค่าของตัวเอง แต่ไม่เห็นคุณค่ากับคนเหล่านี้ ทำไมพวกแกถึงได้ พอเถอะขอรับ ชายผู้นี้ สิ้นชีวิตแล้วครับ พวกเราขอยอมแพ้ ทหารที่รับใช้บารอนมีเพียงเท่านี้เองหรือ ขอรับ ส่วนใหญ่ถ้าไม่ตายก็คงหลบหนีไปแล้วขอรับ ตายงั้นเหรอ ขอรับ ทหารนับพันนายตายเพราะต่อต้านท่านลอร์ด และอัศวินจำนวนหนึ่งก็เป็นผู้นำการก่อกบฏเช่นกัน แต่ก็ต้องจบลงอย่างน่าสังเวช พวกเจ้าทุกคน พวกเขาตกเป็นเหยื่อของพิธีกรรมมนต์ดำ จากนี้ไปข้าคือผู้บัญชาการของเจ้า อันดับแรกข้าต้องการทหารสองคนที่รู้ที่ตั้งสถานที่คุมขัง ส่วนเจ้าจงเขียนลายนามของอัศวินที่ต่อต้านบารอนให้ข้า ท่านจะช่วยพวกเราจริงๆเหรอ ไม่ใช่ว่าพวกเจ้าพอใจกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่นี่งั้นเหรอ ถ้าเกิดเช็ครอนโจมตีโจฮาอีกครั้ง พวกเจ้าเองก็ได้รับผลประโยชน์ไปด้วยไม่ใช่เหรอ ฉะนั้นหลังจากที่จัดการเรื่องทั้งหมดนี่ พวกเจ้าจงปิดชีวิตตัวเองซะ ถ้าพวกเจ้ายังรู้สึกสำนึกผิดอยู่บ้างแล้วก็นะ